ขณะที่เดินอยู่บนถนนฮานามิสกะแห่งอินาซึมะคงจะเป็นเรื่องยากมากๆครับที่เราเนี่ยจะไม่สังเกตเห็นชายหนุ่มเผ่าโอนิที่มีนามว่า ARATAKI ITTO ซึ่งหากเราเดินอยู่บริเวณฮานามิสกะนะครับเราก็จะเห็น ARATAKI ITTO เนี่ยมีส่วนร่วมในการละเล่นต่างๆกับกลุ่มเด็กๆในแถวนั้นซึ่งการกระทำของเขาเนี่ยครับมันก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้ตัวอิโตะเนี่ยดูเด่นขึ้นมาโดยทันทีโดยที่เขาเนี่ยไม่ต้องพึ่งเขาโอนิที่อยู่บนหัวหรือเสียงดังโหวกเวกโวยวายของตัวเองเลยด้วยซ้ำพวกเราก็จะสังเกตเห็นเขาได้อย่างชัดเจนแต่อย่างไรก็ตามครับดูเหมือนว่าเขาเนี่ยจะว่างและเป็นคนที่สบายเกินไปเมื่อเทียบกับเหล่าช่างฝีมือในฮานามิสกะไม่ว่าจะเป็นช่างทำดอกไม้ไฟหรือไม่ก็เป็นช่างตีเหล็กนะครับที่รวมตัวกันเป็นกลุ่มและทำงานวุ่นวายในตลอดทั้งวันตัวของอิโตะนั้นแต่งตั้งตัวเองขึ้นเป็นผู้นำรุ่นแรกของแก๊งอาราทากิครั้งหนึ่งหลังจากที่เขานั้นกลับมาจากการต่อสู้บนท้องถนนได้โดยไร้บาดแผลเขาก็ได้อธิบายอาชีพนี้ให้เจ้าหน้าที่ของสำนักเทนริวที่มาสอบสวนเกี่ยวกับวีรกรรมที่เขาทำนะครับก็คือเขาไปต่อยตีบนถนนใช่ไหมสำนักเทนริวเนี่ยครับก็ต้องเอามาสอบสวนนะหลังจากที่สอบสวนได้ สองถึงสาม นาทีต่อมานะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ได้ขัดจังหวะการพูดของอิโตะและเขียนลงไปในบันทึกประจำวันว่าเขาเป็นคนว่างงานแต่อิโตะกลับพูดขึ้นมาว่าจะพูดว่าว่างงานก็ไม่ถูกนะเพราะนอกจากงานที่โชกุนเนี่ยไม่ยอมรับแล้วตัวของอิโตะเนี่ยยังทำงานรับจ้างบางอย่างให้พอมีเงินเลี้ยงตัวเองต่อไปได้ซึ่งความถี่ในการทำงานเนี่ยก็ค่อนข้างคงที่ทีเดียวครับซึ่งนั่นก็คือทำงานหนึ่งวันพักผ่อนอีกสามวันถ้าเกิดจะให้ลงบันทึกก็ควรจะบันทึกว่าว่างงานสามในสี่มันถึงจะถูกนะอิโตะก็พูดออกมาประมาณนั้นนะโดยเรื่องราวของ ARATAKI ITTO ที่ทางตัวเกมได้เกริ่นออกมาให้เราได้รับรู้แบบนี้นั่นเนี่ยครับมันก็น่าจะเป็นมุมมองภายนอกที่ทางตัวเกมนั้นอยากจะแสดงให้เราได้เห็นนะครับว่า ARATAKI ITTO นั้นเป็นคนอย่างไรแต่นั่นมันก็เป็นเพียงแค่ภายนอกที่เราเห็นเท่านั้นครับเรื่องราวของตัวละครภายในเกม Genshin Impact ทุกตัวนั้นเนี่ยล้วนแล้วแต่มีเรื่องราวซ่อนอยู่แทบทั้งสิ้นแล้วตัวของ ARATAKI ITTO ล่ะครับเบื้องหลังที่ซุกซ่อนอยู่ภายใต้ความสนุกสนานที่อยู่ภายนอกของเขานั้นมีอะไรซ่อนอยู่กันแน่คลิปวิดีโอในวันนี้จะมาเล่าถึงเนื้อหาตรงส่วนนั้นกันครับแต่ก่อนที่เราจะเข้าสู่เนื้อหาจริงๆเนี่ยผมก็ขอแนะนำสปอนเซอร์ของช่องเรา CozerShop ร้านรับเติมเกม Genshin Impact ราคาถูกถูกดีว่องไวเติมง่ายปลอดภัยแน่นอนครับใครที่สนใจหรืออยากได้ตัว ARATAKI ITTO เนี่ยก็สามารถติดต่อพี่เขาไปได้เพื่อเลือกที่จะเติมแพ็คได้เลยนะครับในส่วนของเนื้อหานั้นเนี่ยจะเป็นอย่างไรก็เชิญเพื่อนๆรับชมได้เลยครับ ถ้าจะให้พูดแล้วแล้วก็ชื่อเสียงในอินาซึมะของอิโตะนั้นก็ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นักแม้ว่าเขานั้นเนี่ยจะไม่ถูกมองว่าเป็นคนที่ชั่วร้ายแต่เขาก็ไม่ได้ถือว่าเป็นคนดีเลยสักทีเดียวนะซึ่งความอันตรายจากตัวเขาที่เลื่องลือจริงๆนั้นเนี่ยก็คือการแย่งชิงขนมของเหล่าเด็กน้อยซึ่งวีรกรรมเหล่านี้โด่งดังอย่างมากนะครับบางครั้งพ่อแม่วัยหนุ่มสาวเนี่ยก็มักจะใช้คำขู่กับลูกตัวเองที่ดื้อและไม่เชื่อฟังว่านี่ถ้าลูกไม่เชื่อฟังแล้วก็จะให้อิโตะน่ะมาแย่งขนมของลูกไปให้หมดเลยนะซึ่งเมื่อเด็กๆได้ฟังเหล่านี้แล้วเด็กๆก็จะกลัวนะครับเพราะว่า การที่ขู่ลูกด้วยวิธีการแบบนี้นะครับมันน่ากลัวกว่าวิธีอื่นๆเนื่องจากประโยคที่ว่าจะถูกอิโตะแย่งชิมขนมไปเนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้จริงกว่าอย่างอื่นนะสิซึ่งแทนที่พ่อแม่จะไปขู่ว่าเด็กจะโดนลักพาตัวหรือว่าจะถูกโชกุนไดเดนเนี่ยจับไปขังในรูปปั้นพันมือร้อยเนตรนั่นน่ะสิ่งเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เกิดขึ้นได้ยากมากครับแต่การที่จะถูกอิโตะเนี่ยขโมยขนมไปทั้งหมดนะมันเกิดขึ้นได้อย่างง่ายดายและสามารถเกิดขึ้นได้จริงๆอย่างไรก็ตามครับคำว่าการแย่งชิงเนี่ยถือเป็นความเข้าใจผิดของเราผู้คนจริงๆแล้วการแย่งชิงนั้นเป็นการแข่งขันที่สมศักดิ์ศรีเพื่อเป็นการชิงความเป็นเจ้าของขนมสิ่งนั้นต่างหากล่ะถึงแม้ในสายตาของใครๆหลายๆคนนะครับการแข่งขันกับเด็กและแย่งชิงขนมนั้นน่ะจะเป็นเรื่องที่ไร้ยางอายอย่างมากแต่ตัวของอิโตะครับเชื่อมั่นอย่างแรงกล้านะครับว่าไม่ว่าจะเป็นชัยชนะหรือความพ่ายแพ้ใดๆก็ควรต้องเอาจริงเอาจังต่อให้คู่ต่อสู้จะเป็นเด็กอายุห้าขวบหรือจะเป็นโชกุนไรเดนก็ตามเพราะความเชื่อมั่นธรรมดาธรรมดานี้แหละครับแม้ว่าอิโตะเนี่ยจะแพ้ให้กับเด็กๆตัวของเขานั้นก็จะยอมรับความพ่ายแพ้แต่โดยดีแม้ว่าพวกผู้ใหญ่เนี่ยจะวิพากษ์วิจารณ์อิโตะไว้มากมายแต่สำหรับเด็กๆแล้วเนี่ยพี่ชายเผ่าโอนิเขายาวคนนี้เป็นเพื่อนเล่นที่ดีคนหนึ่งเลยล่ะครับตัวของอิโตะนั้นคุ้นเคยกับเกมตามท้องถนนทุกประเภทไม่ว่าจะเป็นเกมอะไรเขาก็สามารถเล่นได้อย่างสนุกสนานแต่เมื่อใดก็ตามครับที่เขาพบเห็นคนถูกรังแกแล้วก็เขาก็จะเข้าไปช่วยเหลือเพื่อเป็นการต่อสู้กับความอยุติธรรมเหล่านั้นเสมอเทรนด์มาแรงเกี่ยวกับการละเล่นช่วงนี้ของเด็กๆก็คือการประลองโอนิคาบุโตะนั่นเองครับซึ่งอิโตะนั้นก็ชอบการประลองนี้เป็นพิเศษเพราะว่ากฎของเกมนี้เนี่ยมันเรียบง่ายการต่อสู้ก็ดุเดือดและน่ารับน่าชมอย่างมากที่สำคัญที่สุดก็คือเมื่อเทียบกับเกมอื่นๆแล้วแล้วก็อิโตะคิดว่าโอกาสที่จะชนะภายในเกมนี้มีเยอะกว่าซึ่งผมก็คิดว่ามันเป็นการที่ตัวอิโตะเนี่ยไม่ต้องลงไปแข่งเองยังไงล่ะครับมันเลยมีโอกาสชนะมากกว่านะ ตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วครับในสายตาของสำนักเทนริวเนี่ยพวกเขามองเห็นแก๊งอาราทากิว่าเป็นกลุ่มที่ก่อกวนและสร้างปัญหาขึ้นเป็นครั้งคราวเท่านั้นไม่จำเป็นต้องให้ความสนใจมากนะแก๊งนี้เนี่ยมีสมาชิกอยู่ถาวรเนี่ยรวมกันไม่ถึงสิบคนด้วยซ้ำซึ่งนี่ครับก็เป็นมุมมองของสำนักเทนริวที่มองในแก๊งอาราทากินะครับตัดมาที่ฟากของแก๊งอาราทากิครับคนในแก๊งอาราทากิเนี่ยก็ยังคงไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันนะครับเพราะพวกเขาเนี่ยครับมีความคิดเห็นที่แตกต่างกันอย่างมากนะในเรื่องเวลาการก่อตั้งแก๊งโดยอากิระครับเชื่อว่าแก๊งอาราทากินั้นก่อตั้งขึ้นเมื่ออิโตะเนี่ยช่วยตัวเองจากพวกอันธพาลในวันนั้นอิโตะพ่ายแพ้ไปถึงเจ็ดครั้งแต่เขาก็ยังไม่ยอมรับความพ่ายแพ้ครับในท้ายที่สุดเนี่ยพวกอันธพาลจึงไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากยอมลาจากไปตัวอิโตะณเวลานั้นก็พยุงตัวเองขึ้นตัวอิโตะในเวลานั้นก็ได้พยุงตัวเองและตัวอากิระขึ้นมาหลังจากนั้นเขาก็ได้ปัดฝุ่นที่ติดอยู่บนใบหน้าออกและพูดขึ้นอย่างองอาจว่าต่อไปแกคือคนของแก๊งอาราทากินะในส่วนของเกนตะและมาโมรุนะครับเขาเชื่อว่าแก๊งอาราทากิก่อตั้งขึ้นเมื่อปลายปีใดปีหนึ่งนี่แหละครับไม่สามารถจำได้เมื่อพวกเขาทั้งหมดนั้นเนี่ยนั่งยองๆและย่างลาเวนเดอร์เมลอนอยู่ที่ชานเมืองของอินาซึมะในวันนั้นเนี่ยเราก็ไม่ทราบเหตุการณ์ที่แน่ชัดนะครับแต่สิ่งที่เกิดขึ้นจริงๆก็คือพวกเขานั้นสิ้นเนื้อประดาตัวไม่มีเงินติดตัวกันเลยสักบาทเดียวอีกทั้งพวกเขายังหิวอย่างมากด้วยจึงจำเป็นจะต้องเอาลาเวนเดอร์เมลอนเนี่ยมาย่างกินนั่นเองนะครับอิโตะพูดพร้อมกับถอนหายใจว่าต่อไปนี้ เราจะมาย่างลาเวนเดอร์เมลอนกินกันทุกปี อย่างไรก็ตามครับ ทั้งเกนตะและมาโมรุเนี่ยก็รู้สึกว่านี่น่ะมันไม่ใช่ประสบการณ์ที่น่าจดจำสักเท่าไหร่เลยนะ สมาชิกอีกคนก็คือคุกิชิโนบุครับ เธอเชื่อว่าแก๊งอาราทากินั้นก่อตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ ในครั้งแรกที่เธอเนี่ยต้องลากอิโตะออกมาจากคุกครับ เพราะนี่เป็นครั้งแรกที่หนังสือของทางการได้มีการกล่าวถึงแก๊งอาราทากิ ส่วนตัวของอิโตะนะครับเขาเชื่อว่าคำว่าแก๊งอาราทากินั้นเนี่ยถูกก่อตั้งขึ้นครั้งแรกก็ตอนที่มันปรากฏขึ้นในใจของเขานั่นเองครับ แต่เขาก็ไม่รู้นะครับว่ามันเกิดขึ้นมาในใจของเขาตั้งแต่เมื่อไร ซึ่งหากเราเนี่ยไปถามคุณยายโอนิที่เลี้ยงดูอิโตะมาตั้งแต่เด็กจนโตแล้วเนี่ยแก๊งอาราทากิเนี่ยกลับไม่เคยถูกก่อตั้งขึ้นมาเลยสำหรับเธอนะครับ แก๊งอาราทากิสำหรับเธอก็คือเหล่าเด็กที่เป็นเพื่อนของอิโตะเท่านั้นเองครับ และนี่ก็คือเรื่องราวคร่าวๆของอาราทากิอิโตะกับแก๊งของพวกเขานั่นเองนะครับ ทีนี้เราลองมาฟังถึงเรื่องราวในอดีตของอินาซึมะเกี่ยวกับโอนิบ้าง ดินแดนอินาซึมะในอดีตนะครับเป็นที่ตั้งของเผ่าพันธุ์ปีศาจตั้งแต่สมัยโบราณ นอกเหนือจากสายเลือดฮาคุชินคิซึเนะและชาวลัทธิเทงุแล้วโอนิหรือว่ายักษ์เนี่ยก็ดำรงอยู่บนดินแดนแห่งนี้ด้วยเช่นกัน ปีศาจดังกล่าวครับมักมีความสามารถเหนือธรรมชาติที่มนุษย์นั้นมองดูมันด้วยความอิจฉาริษยา แต่โอนิก็ยังขาดคุณสมบัติพิเศษมากมายในเรื่องนี้ นอกจากเขาโอนิบนหัวแล้ว ผู้คนส่วนใหญ่จำพวกเขาได้เพราะอารมณ์ที่แปรปรวนและชอบสร้างปัญหา ส่วนเรื่องตำนานที่ว่าโอนิกลัวถั่วนั้นเนี่ยก็มีข้อสรุปทางวิทยาศาสตร์มารองรับเรียบร้อยแล้วนั่นเอง ซึ่งโอนิส่วนใหญ่ครับจะแพ้ถั่วนะ แต่เนื่องจากความเจือจางของสายเลือดในปัจจุบันเนี่ยโอนิส่วนใหญ่จึงมีอาการแพ้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น แต่โชคไม่ดีเลยครับที่อาการแพ้ของอิโตะเนี่ยร้ายแรงอย่างมาก แทบไม่ต้องพูดถึงเรื่องกินถั่วเลย แค่เพียงสัมผัสกับถั่วเนี่ยผิวหนังของอิโตะก็จะคันไปทั้งตัว และเขาก็จะหายใจลำบากขึ้นมาทันที ในชีวิตประจำวันครับอิโตะก็มักจะระมัดระวังในเรื่องนี้เป็นพิเศษ เหล่าลูกน้องของเขาก็เช่นเดียวกันครับเขาเนี่ยเป็นห่วงบอสของเขาอย่างมากเลยนะครับทุกครั้งที่มีการกินอาหารกันเนี่ยสมาชิกในแก๊งจะไม่สั่งอาหารที่ทำจากถั่วมาเป็นกับแกล้มโดยเด็ดขาด แต่ถ้าจะให้พูดถึงอาหารที่ผลิตจากถั่วที่อิโตะกลัวมากที่สุดเลยเนี่ยก็คงจะต้องพูดถึงเต้าหู้ทอดนะครับเต้าหู้ทอดนั้นเป็นสิ่งที่อิโตะกลัวมากสุดๆจริงๆครับเมื่ออิโตะเนี่ยแค่เห็นเต้าหู้ทอดเขาก็จะไม่สบายใจเป็นเวลาหลายวันติดต่อกันเลยทีเดียวครับและหากเราพูดถึงเต้าหู้ทอดแล้วแล้วก็เนี่ยก็คงจะต้องพูดถึงชัยชนะที่กล้าหาญและน่าเศร้าในครั้งนั้นชัยชนะในครั้งนั้นนะครับเกิดจากความขัดแย้งเล็กๆน้อยๆประจำวันหญิงสาวหูจิ้งจอกนั้นเนี่ยบังเอิญมานั่งบนเก้าอี้เพียงตัวเดียวในแผงขายอาหารที่อิโตะนั้นเนี่ยชอบนั่งอยู่เป็นประจำนะครับหลังจากที่ทั้งคู่นี้เนี่ยเกิดคอมเมนต์กันครับทั้งสองก็เริ่มการแข่งขันกันโดยใช้คำพูดเพื่อแย่งชิงความเป็นเจ้าของเก้าอี้ตัวนั้นซึ่งมันก็จบลงด้วยการต่อสู้ที่ไม่จำเป็นเลยนั่นเองนะทั้งสองคนครับตัดสินใจให้อิโตะเนี่ยเป็นผู้เลือกกำหนดรูปแบบของการแข่งขันขึ้นและหญิงสาวหูจิ้งจอกครับจะตัดสินใจเกี่ยวกับเนื้อหาในการแข่งขันอิโตะที่หิวจนแขนขาอ่อนแรงหลังจากที่เขาทำงานมาตลอดทั้งวันครับเขาจึงเลือกที่จะประลองแข่งขันกินจุส่วนหญิงสาวหูจิ้งจอกก็เลือกเมนูที่จะแข่งขันเป็นคิซึเนะราเมนนั่นเองครับถึงแม้ว่าอิโตะนะครับจะนึกไม่ถึงเลยว่าจะมีเต้าหู้ทอดในราเมนแต่ท้ายที่สุดแล้วเขาก็อาศัยความภาคเพียรพยายามที่แน่วแน่และก็เอาชนะปกป้องเกียรติศักดิ์ศรีของเผ่าโอนิได้ในที่สุดแต่หากเราจะพูดถึงเรื่องของการแข่งขันแล้วแล้วก็มันก็มีอยู่สองครั้งนะครับที่ทำให้อิโตะเนี่ยกังวลมาจนถึงทุกวันนี้ครั้งแรก เมื่อสำนักเทนดิวเนี่ยมาไล่ล่าวิชั่นอิโตะครับได้ท้าสู้กับคุโจซาระโดยตั้งแต่นั้นมานะครับคุโจซาระก็เอาชนะอิโตะครั้งแล้วครั้งเล่าจนถึงทุกวันนี้ครับแต่อย่างไรก็ตามครับมีเพียงการแข่งขันหนึ่งอย่างที่คุโจซาระนั้นยังคงปฏิเสธและจะไม่แข่งกับอิโตะโดยอันขาดซึ่งการแข่งขันนั้นก็คือการแข่งขันซูโม่นั่นเองครับนั่นน่ะมันทำให้อิโตะหงุดหงิดอย่างมากนะครับที่ซาระไม่ยอมมาแข่งกับเขาการแข่งขันที่อิโตะจำได้อย่างดีเป็นครั้งที่สองเนี่ยเกิดขึ้นเมื่อตอนที่เขานั้นเป็นเด็กครับเขานั้นได้โต้เถียงกับเทงงุที่ยังเป็นเด็กทั้งสองครับจึงตกลงต่อสู้ในการแข่งขันซูโม่ตรงที่ราบเบียโกะแต่เมื่อทั้งคู่ต่อสู้ครับพวกเขากลับกลิ้งลงจากเนินเขาโดยไม่คาดคิดมันจึงทำให้ทั้งสองคนเนี่ยบาดเจ็บครับแต่ท้ายที่สุดแล้วเทนงุก็ได้ประคองอิโตะที่ข้อเท้าแพลงกลับบ้านผลการแพ้ชนะก็คงไม่ต้องพูดถึงแล้วล่ะครับไม่คิดเลยว่าทั้งสองเหตุการณ์เนี่ยจะเกี่ยวข้องกับเทนงุช่างโชคร้ายจริงๆนะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็ไม่รู้ว่าทำไมเทนงุที่ดูผอมแห้งแรงน้อยแบบนั้นน่ะถึงมีพละกำลังมหาศาลแบบนั้นได้นะคือพอถึงจุดๆนี้นะครับผมเชียร์ให้ไอเด็กคนนั้นน่ะนะเป็นคุโชซาระในวัยเด็กนั่นเองนะครับ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าจะใช่ซาระจริงๆหรือเปล่านะแต่ก็เชียร์ให้เป็นแบบนั้นนะเนาะบางทีครับพวกเด็กๆทุกคนในเผ่าโอนิเนี่ยอาจจะเคยได้ยินเรื่องราวของคิมสันโอนิยักษ์แดงและบลูโอนิยักษ์ฟ้าหรือยักษ์น้ำเงินเมื่อตอนที่พวกเขายังเด็กครับคิมสันโอนิที่อ่อนโยนจิตใจดีเอาชนะบลูโอนิที่ชั่วร้ายและเผ่าโอนิก็ได้รับความเคารพนับถือจากมวลมนุษยชาติตั้งแต่นั้นเป็นต้นมานี่เป็นเรื่องราวโปรดของอิโตะเมื่อตอนที่เขายังเป็นเด็กเขานั้นภูมิใจที่เกิดมาเป็นเผ่าพันธุ์โอนิและภูมิใจที่เป็นทายาทของคิมสันโอนิหรือยักษ์แดงนั่นเองครับแต่อย่างไรก็ตามครับความภาคภูมิใจของเด็กหนุ่มก็ต้องถูกสั่นคลอนด้วยเหตุการณ์บางอย่างเมื่อเกิดเหตุการณ์โจรกรรมและทำร้ายผู้คนในหมู่บ้านของอิโตะขึ้นตระกูลอาราทากินั้นเนี่ยกลับถูกสงสัยอย่างไม่มีเหตุผลครับอันเนื่องมาจากตัวตนของเผ่าโอนิของพวกเขาอิโตะจำเรื่องราวที่เกิดขึ้นในปีนั้นไม่ได้แล้วแต่เขายังจำสายตาที่จ้องมาด้วยความขยะแขยงในตอนที่พ่อแม่ของเขานั้นเนี่ยต้องออกไปจากหมู่บ้านและประโยคที่อิโตะได้ยินนับครั้งไม่ถ้วนพวกนั้นน่ะเขายังคงจำได้ดีเสมอโอนิยังไงก็คงเป็นโอนิอยู่วันยังค่ำไม่ว่ายุคสมัยไหนก็ตามครับในสายตาของพวกมนุษย์แล้วเนี่ยโอนิก็เป็นเพียงแค่โอนิเมื่อเทียบกับพ่อแม่ของเขาที่ไม่เคยทำเรื่องชั่วร้ายอะไรเลยแม้แต่เรื่องเดียวแต่กลับต้องถูกขับไล่ออกจากบ้านเกิดหรือบางทีจริงๆแล้วเนี่ยการกลายเป็นบลูโอนิที่น่าเกรงขามนั้นน่ะมันอาจจะดีกว่าเป็นคริมสันโอนิกันนะหลังจากที่พ่อแม่ของอิโตะเนี่ยครับเสียชีวิตลงไปชายหนุ่มก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ตามริมถนนถ้ามีใครกล้าพูดถึงโอนิต่อหน้าเขาเขาจะลงมืออัดอีกฝ่ายให้น่วมถึงแม้ว่าหลายต่อหลายครั้งนะครับอิโตะเนี่ยจะกลายเป็นฝ่ายที่ถูกอัดจนน่วมเองก็ตามแต่เขาก็ไม่เคยยอมแพ้แม้แต่ครั้งเดียวครับไม่ว่าเขาจะล้มลงกี่ครั้งก็ตามซึ่งอย่างไรก็แล้วแต่นะครับในตอนนั้นอิโตะก็เป็นเพียงแค่เด็กน้อยเท่านั้นท้ายที่สุดหลังจากที่เขาเนี่ยถูกอันธพาลซ้อมจนน่วมครับเขาก็ได้หมดสติไปบนถนนด้วยความเหนื่อยล้าและความหิวโหยแต่แล้วก็ได้มีหญิงชราคนหนึ่งได้ช่วยชีวิตเขาเอาไว้เมื่ออิโตะตื่นมาครับเธอก็ได้มองไปที่คุณยายคนนั้นและเอ่ยขึ้นมาว่าเฮ้ยฉันเป็นโอนินะทำไมต้องมาช่วยฉันด้วยล่ะคุณยายนั้นตอบกลับเพียงแค่ว่าฉันต้มโจ๊กไว้ให้เธอน่ะเธอคงหิวแล้วสินะฉันเป็นเผ่าโอนินะยายไม่เห็นเขานี่หรือไงกันน่ะเห็นสิฉันเห็นอยู่แล้วล่ะมีโจ๊กอยู่ในหม้อน่ะเธอจะกินหน่อยไหมล่ะ เฮ้ยยายนี่ไม่ฟังที่ฉันพูดเลยนะ ถ้าเกิดไม่ฟังแล้วก็งั้นรบกวนยายช่วยเอาโจ๊กมาให้ผมจานหนึ่งได้ไหมฮะ นี่คือการพบกันครั้งแรกของยายโอนิและ ARATAKI ITTO ครับ งานประกวดร้องเพลงอันองอาจในช่วงปลายปีนะครับแก๊งอาราทากิได้หารือกันเกี่ยวกับวิธีจัดกิจกรรมส่งท้ายปีเก่า เมื่อเทียบกับเหล่าสำนักใหญ่ๆแล้วเนี่ยแก๊งอาราทากินะครับเป็นแก๊งที่ไม่มีอะไรเลยครับไม่มีแม้ทรัพย์สมบัติไม่มีสถานที่มีแต่เพียงแค่ชื่อเสียงที่ไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับอีกทั้งที่สำคัญที่สุดเนี่ยพวกเขาก็ไม่มีเงินด้วยการจัดกิจกรรมแบบนี้เนี่ยถือเป็นเรื่องที่ยากอย่างมากข้อเสนอที่จะจัดปาร์ตี้ลาเวนเดอร์เมลอนเนี่ยถูกปัดตกไปอย่างรวดเร็วครับการกินลาเวนเดอร์เมลอนเผานั้นไม่ใช่ปัญหาอะไรหรอกนะแต่การที่จะกินมันทุกวันต่างหากนี่แหละครับที่มันเป็นปัญหาปาร์ตี้โอนิคาบุโตะก็เป็นความคิดที่ไม่เลวเหมือนกันแต่ทว่าในช่วงปลายปีนี้ครับมันไม่ใช่ช่วงฤดูผสมพันธุ์ของโอนิคาบุโตะผู้ลงเล่นจึงดูขาดจิตวิญญาณในการต่อสู้อย่างเห็นได้ชัดนะครับแต่ในที่สุดแล้วเนี่ยแก๊งอาราทากิก็เลือกใช้วิธีจับฉลากและเลือกที่จะจัดงานประกวดร้องเพลงอันองอาจขึ้นกิจกรรมนี้ได้รับเสนอขึ้นโดยตัวของอิโตะเองรูปแบบกิจกรรมก็คือให้ทุกคนนั้นยืนอยู่บนหน้าผาและร้องเพลงต้านลมทะเลด้วยกันเพื่อแสดงถึงความรู้สึกองอาจที่อยู่ภายในตัวเองและวิสัยทัศน์ที่สวยงามต่ออนาคตเมื่อเหล่าสมาชิกแก๊งอาราทากิรู้เรื่องเข้ากับสิ่งที่พวกเขาต้องทำเนี่ยก็ต่างพากันคัดค้านอยู่ในใจนะเมื่อเทียบกับการตะโกนร้องเพลงต้านลมทะเลแล้วการให้กินลาเวนเดอร์เมลอนเนี่ยยังจะดีสักกว่าคุกิชิโนบุถึงกับบอกว่าเธอต้องการจะลากลับบ้านในวันนั้นแต่งานประกวดร้องเพลงอันองอาจนั้นเนี่ยก็ถูกจัดขึ้นตามกำหนดการตะโกนอย่างบ้าคลั่งนั้นน่ะทำให้โล่งใจและสบายใจได้จริงๆและสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดก็คืออิโตะนั้นร้องเพลงได้ไพเราะอย่างมาก vision ของ ARATAKI ITTO vision คือสิ่งที่อิโตะพบใต้สะโพกของเขาในวันหนึ่งที่เขานอนตื่นเช้าขึ้นมาเมื่อเขานั้นสังเกตเห็น vision ในสะโพกเขาเนี่ยเขาก็คิดถึงเหล่าผู้คนที่เขาเคารพในใจนะครับว่าพ่อแม่ปู่ย่ายายโอนินี่มันอะไรกันเนี่ยความคิดเหล่านี้ครับแล่นขึ้นมาในหัวของเขาในช่วงพริบตาที่เขาเห็น vision ในวันนั้นเขาจะโชว์ vision ของเขาให้ทุกคนที่เขาพบเจออย่างตื่นเต้นหลังจากนั้น สองสาม วันครับเหล่าผู้คนเนี่ยที่ถูกอิโตะเนี่ยเอา vision ไปอวดเนี่ยครับเขาก็เริ่มเบื่อกันแล้วนะพออิโตะเห็นดังนั้นครับเขาก็เริ่มเปลี่ยนแปลงเรื่องราวไปเล็กน้อยตอนที่ฉันเห็น vision ครั้งแรกนั่นนะนะฉันไม่แปลกใจเลยสักนิดเดียวในเมื่อฉันน่ะเป็นถึงผู้นำรุ่นแรกของแก๊งอาราทากิฉันก็สมควรแล้วล่ะที่จะได้รับ vision ที่สำคัญกว่านั้นก็คือคุณค่าของคนนั่นน่ะมันไม่ได้วัดจาก vision สักหน่อยนะแต่มีคนที่ช่างสังเกตครับแอบเห็นอิโตะเนี่ยซื้อผ้าเช็ดแว่นหนานุ่มไปผืนหนึ่งเพื่อที่นำไปเช็ด vision นั่นเองนะครับในอินาซึมะนะครับมีการตีพิมพ์คำถามในส่วนของคอลัมน์ถามตอบของเรื่องโอละเวงรายเดือนว่าคุณฮินะฉันน่ะควรรักษา vision ยังไงดีล่ะเพื่อให้มันเงางามขึ้นถ้าจะให้ดีให้มันดูวาววับกับ vision ของคนอื่นๆก็ได้นะหลังจากอ่านเนื้อหาข้างต้นแล้วเนี่ยสมาชิกของแก๊งอาราทากิก็ยื่นนิตยสารให้กับอิโตะดูด้วยความตื่นเต้นแต่คิดไม่ถึงเลยว่าแฟนคลับตัวยงของคุณฮินะอย่างอิโตะเนี่ยครับจะเหลือบตามองแค่แวบเดียวแล้วก็เอานิตยสารวางลงข้างๆตัวซะแล้วซึ่งผมก็คิดว่าคนที่ส่งคอลัมน์นี้ไปเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวอิโตะนั่นเองแหละนะโอเคครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องราวของ ARATAKI ITTO กับเรื่องราวเบื้องหลังของเขา อย่างไรก็ตามครับสิ่งที่ผมอยากจะพบเจอในเนื้อเรื่องที่สุดเนี่ยกลับไม่เจอนะครับเรื่องที่ผมอยากรู้ที่สุดเนี่ยก็คือต้นตระกูลของอาราทากินั่นเองครับโดยตระกูลนี้ก็ไปปรากฏตัวอยู่ในบทเพลงกล่อมเด็กครับซึ่งเราก็ยังไม่รู้นะครับว่าไอคนที่ใช้นามสกุลอาราทากิและไปปรากฏอยู่ในบทเพลงกล่อมเด็กนั้นน่ะเขาเป็นใครกันแน่นะเรื่องราวเหล่านั้นก็ยังไม่เปิดเผยครับแต่อย่างไรก็ตามครับผมว่า Genshin Impact เนี่ยก็คงจะต้องเปิดเผยเรื่องราวตรงส่วนนี้ออกมาในสักวันหนึ่งอย่างแน่นอนเนาะสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ครับก็จบเพียงเท่านี้นะครับใครที่ชอบคลิปวิดีโอแบบนี้เนี่ยผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปวิดีโอต่อๆไปด้วยนะครับสำหรับวันนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ